กสทช.ร่วมกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ 5 ราย ให้บริการหยุดข้อความ SMS กวนใจ เบอร์เดียวทุกเครือข่ายโทรดอกจัน 137 ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ พันเอกเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณรองประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.เปิดเผยว่ากสทช.ได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เกี่ยวกับปัญหาจากบริการเสริมประเภทข้อความสั้นหรือ SMS ที่มีการเก็บค่าบริการเกินจากการใช้งานจริงเป็นจำนวนมากจากการตรวจสอบพบว่าส่วนใหญ่เกิดจากการที่ผู้ใช้บริการได้รับข้อความโฆษณาทางธุรกิจทั้งโฆษณาสินค้าชวนสมัครใช้บริการต่างๆชวนให้โหลดคลิปดูดวงเสี่ยงโชคโดยผู้ใช้บางรายอาจสมัครใช้บริการโดยไม่ตั้งใจหรือไม่เข้าเงื่อนไขของบริการจนถูกคิดค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากกสทช.และบริษัทผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ 5 ราย คือกสท.โทรคมนาคม TOT DTAC TrueMove และ AIS จึงร่วมกันเปิดช่องทางให้ยกเลิกบริการ SMS โดยใช้หมายเลขเดียวกันทุกเครือข่าย คือโทรดอกจัน 137 โดยไม่เสียค่าบริการ ยกเว้นระบบ TOT 3G ที่ยังมีข้อจำกัดเรื่องระบบ แต่สามารถยกเลิกผ่าน SMS ได้ ซึ่งหากแจ้งยกเลิกแล้วแต่ยังได้รับข้อความอีก สามารถร้องเรียนไปยังกสทช.ได้ที่ call center 1200 กด 1